เรื่องหลับนอกตื่นใน ตอนที่สอง โดยพระอาจารย์สมภพโชติปัญโญ
ไม่เป็นสมาธินะ เส้นทางของสมาธิจะเริ่มต้นที่ปราโมทย์ ปโมทยัง จิตตัง จิตปราโมทย์ซะก่อน ปราโมทย์นี่โชคดีหน่อยหนึ่ง ที่ไม่เอาไปใช้ เกี่ยวกับกามารมณ์ ปราโมทย์นี่แปลว่าสดชื่น แช่มชื่น จากปราโมทย์จะส่งให้เกิดปีติ ปีติแปลว่าเอิบอิ่ม จนไม่โหยหิวโหยหาอารมณ์ใด เมื่อเกิดปีติแล้วจะส่งให้เกิด ปัสสัทธิ ปัสสัทธิแปลว่ากายสงบ จิตสงบด้วย จนลืมปวดแข้งปวดขาท่านทั้งหลายลองดูเถอะนี่คือเส้นทางของสมาธิ เมื่อเกิดปัสสัทธิจนลืมปวด แข้งปวดขาจนลืมปวดเนื้อปวดตัวใจก็สงบตาม เมื่อเป็นปัสสัทธิแล้วก็ส่งให้เกิดความสุข จิตใจผ่อนคลายไร้เครียด เมื่อมีความสุขแล้วสุขีโนจิตตังสมาธิยติ เมื่อจิตมีความสุขแล้วก็เป็นไปเพื่อสมาธิ อย่าลืมนะสมาธินี่ มุ่งไปที่ให้ได้พบความสุขซะก่อน ถ้าพบความสุขแล้วมันก็สงบ ท่านสังเกตดูพระเณรที่ท่านนั่งสมาธิอยู่อยู่ชั้นบนเราเดี๋ยวนี้ ท่านอนุเคราะห์เรากลัวว่าจะเป็นการรบกวน เดี๋ยวนี้ท่านกำลังสวดมนต์อยู่ข้างบน เด็กตัวเล็กๆเณรตัวน้อยๆภิกษุหนุ่มๆหน้าตายังยังอ่อนเยาว์ยังอยู่ในวัยที่จะต้องสนุกสนานเพลิดเพลินทางกามารมณ์ แต่ท่านเหล่านี้มาบวชมาฝึก ทำไมท่านนั่งสมาธิกันได้นานๆ พระหนุ่มๆนั่งปั๊บแล้วท่านก็หลับ ถ้าจะถามว่าท่านไม่ปวดขาเหรือ ปวดบ่ทัน มันหลับก่อน เพราะมัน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 สงบซะแล้วมันกายลำงับ ลมลำงับกายลำงับจิตลำงับ ภาษาบาลีเรียกชื่อมันว่าปัสสัทธิ ปัสสัทธิแปลว่ากายรำงับลงจิตรำงับลมลงลมหายใจก็รำงับลง ความเครียดแห่งกายก็รำงับ ถ้ารำงับมากหลับไป แต่ถ้ารำงับระดับหนึ่งจิตเข้ามาเสพเสวยความรำงับนั้นก็เป็นสุข เป็นสุขเวทนาอันเกิดจาก ความสงบความระงับลงของกายและจิต แล้วก็จะส่งให้เกิดสมาธิ ปากประตูแห่งสมาธิอยู่ที่ความสุข ความสุขจะเกิดมาจากความระงับของกายและจิต สังเกตดูนะ บางแห่งไปทำสมาธิแล้วหมุน มันจะระงับได้ไหมกาย ดีบ่ดีมันจะหัก ไหลออกไล่เพียไล่บีออกเหมือนตอนเด็กๆเด็กๆเราเดินเราหมุนเล่นแล้วมันก็ ควบคุมอะไรไม่อยู่ เพราะนั้นนั้นมันสวนทางกันกับคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นคำสั่งสอนนอกแนว พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าสัทธรรมปฏิรูปจะเกิดขึ้นเมื่อศาสนาจะเสื่อม สัทธรรมปฏิรูปแปลว่าธรรมะปลอม คำสอนปลอมปนปลอมแปลงเข้ามาเดี๋ยวนี้เยอะลัทธิต่างๆเข้ามามาอ้างว่าพุทธพุทธพุทธนั่นแหละคือสัทธรรมปฏิรูป แม้แต่สมาธิ ก็ยังอ้างว่าเป็นสมาธิของศาสตร์ของพุทธศาสนา นั่นคือสมาธิปลอมสัทธรรมปฏิรูปจะเกิดขึ้น จงเข้าใจว่า เกณฑ์กลางของ จริยธรรม เรากำลังจะมาอบรมจริยธรรม จะต้องเข้าใจว่าจริยธรรมอันสมบูรณ์อันดีงามจะเกิดขึ้น เมื่อทำให้คนได้มีความสุข ความสุขนี้ มันมันมันผิดกันกับความทุกข์ เมื่อผู้คนมีความสุข ความสุขอันเกิดจาก จิตที่สงบที่ระงับ เป็นความสุขที่ไม่แย่งชิงผู้ใด เป็นความสุขที่ ไม่แอบอิงอาศัยข้าวของเงินทองอามิตรที่จะต้องไปซื้อหามันมา ความสุขชนิดนี้มีอยู่ในเนื้อมีอยู่ในตัว ของมัน ถ้าค้นให้พบความสุขคือความสงบลงแห่งจิตแล้ว ความสุขชนิดนี้จะหลั่งไหลออกไป เป็นความสุขเพื่อความสุข สังเกตดูพระสงฆ์องค์เจ้าท่านทำงานได้มากๆท่านฉันน้อยๆท่านนอนน้อยๆแต่ท่านทำงานหลั่งไหลความสุขให้แก่โลกอนุเคราะห์สังคมเนี่ยท่านทำได้อย่างไร ถ้าความสุขของท่านได้มาด้วยเงินด้วยทองด้วยอามิตรท่านจะต้องรู้รู้สึกว่าขาดทุน รู้สึกว่าเสียเปรียบคนอื่นนอนก็น้อยกว่าเขากินก็น้อยกว่าเขาต้องมาทำอะไร มันเสียเปรียบ แต่ถ้าจิตเข้าถึงความสุขชนิดนี้ คำว่าเสียเปรียบใครไม่มี มันจะเป็นความสุขที่หลั่งไหล ออกไปอยากให้คนอื่นรู้อยากให้คนอื่นเห็นอยากให้บ้านดีเมืองดีสังคมดีประเทศชาติดีอยากให้คนอื่นเป็นเหมือนกับเรา ถ้าเขาเป็นอย่างเรานี้เขาก็จะไม่เบียดเบียนใคร ความสุขชนิดนี้ท่านเรียกว่าพรหมจริโยคะทังสุขันติ มีความสุขอันยังลงสู่ พรหมจรรย์ คำว่าพรหมจรรย์นี้ก็คือจริยะเนี่ยจริยธรรมเนี่ย จันเราออกเสียงรวบ มาจากคำว่าถ้าเป็นภาษาบาลีว่า พรหมจริยะ จะมีคำว่าพรหม จริโยคะทัง มาจากคำว่าจริยะ โอคะทัง จริยะก็แปลว่าความเป็นไป โอคะทังก็แปลว่ายังลง สู่ พรหมจริโยคะทังแปลว่ายังลงสู่ ความเป็นไปทีนี้เอาพรหมะมาเพิ่ม เอาสุขะมาใส่ จึงมีคำว่า พรหมจริโยคะทังสุขันติ มีความสุขอันยังลงสู่ พรหมจรรย์คือจริยธรรมอันประเสริฐ ทำอย่างไรเราจะมีความสุขชนิดนี้ เราจึงจำเป็นต้องมาฝึกภาวิตจิตให้จิตของเราได้รำงับลงสงบลงได้พบความสุขชนิดนี้ ความสุขอันเกิดจากความดี ความสุขอันเกิดจากการได้ทำประโยชน์ มันมีอยู่นะในใจคน ถ้ายามใดจิตใจเรา สงบลงจนจนไม่รู้สึกเสียเปรียบใคร จนไม่รู้สึกจะนึกเอาเปรียบใครแม้เพียงการกระทำความดีเล็กๆน้อยๆ ก็ทำให้มีสุขในความดี อาตมาจะขอเล่าเรื่องอันหนึ่งให้ฟังแต่ก่อนอาตมาไม่รู้ เดี๋ยวนี้เชื่อว่าท่านจะได้ยินพระสวด บางทีท่านไปจังหันไปทำบุญ พระยถาสัพพีบางวัดท่านจะมีบทอายุโทภรโททีโรวันโทปฏิภาณโท หลังจากนั้นก็มีอีกคำหนึ่งว่าสุขาสทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติจักแม่นหยัง เพิ่นบ่ได้แปลปันเราฟัง คำนี้จะบอกถึงความสุขของพรหมจรรย์ความสุขของความดี สุขัสสทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคัจฉติ ผู้มีปัญญา แม้ให้ความสุขแก่ผู้อื่นแล้ว ตนเองก็มีความสุข ด้วย ความสุขอันเกิดจากความดีที่ให้ความสุขแก่ผู้อื่นแต่ถ้าไม่มีปัญญา มันกลับรู้สึกว่าเสียเปรียบเป็นทุกข์ นะ อาตมาเชื่อ อันหนึ่ง เห็นพฤติกรรมอันหนึ่งอย่างท่านหัวหน้าการเนี่ย ท่านมีความสุขนะ ท่านมากางมุ้งกางกฎให้ลูกน้องของท่าน ท่านไม่รู้สึกจะเหน็ดจะเหนื่อยไม่รู้สึกว่าเสียเปรียบให้ลูกน้อง จิตชนิดนี้ไม่ใช่จิตธรรมดาจะต้องเป็นจิตที่มีจริยะสูงมีความสุขจากการประพฤติสิ่งที่ดีที่งาม มันเป็นความสุขที่ไม่ต้องซื้อด้วยเงิน อาตมาตั้งแต่เป็นหนุ่มเป็นฮิปปี้ฮิปปี้ผมยาวๆสมัยฮิปปี้ เกิดขึ้นมาใหม่ๆ ไอ้ตัวเราเองมันก็ยังหนุ่ม มันก็รับวัฒนธรรม ทางนอกเข้ามา แต่ในขณะเดียวกันวัฒนธรรมดั้งเดิมที่พ่อแม่สั่งสอนมาอันเป็น มรดกทางจิตใจมันก็ฝัง กลับมาจากต่างประเทศ มาถึงบ้านอาตมาต้องไปวัด อาตมาอยู่บ้านนี้ก็จริงแต่ไม่ได้เจริญเติบโตที่นี่มากนัก อายุเก้าปีก็หนีจากบ้านนี้แล้วไปเป็นสังกะลีแล้ว เรียนหนังสือปสาม ปสองปสามอยู่วาริชภูมิ เป็นเป็นเป็นผู้ไทย มาจบกลับมาจบประถมที่บ้านจะมาช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำนา แต่ท่านก็ ให้หนีจากบ้านอีก ไปบวชเณรหนึ่งพรรษา แต่สมัยนั้นไม่มีกัลยาณมิตรไม่มีครูบาอาจารย์จะมาสอนในเรื่องเหล่านี้ จึงเป็นเณรที่ ที่ไม่ประทับใจเลย คิดถึงสมัยบวชเป็นเณรนี่เป็นตาสิตกนรก เพราะอันนี้สำคัญมากอยู่กับกัลยาณมิตรคือครูบาอาจารย์ ยามมื้อแลงมาไปใส่หน่วงแม่น้อย หนูมันหลายอยู่เลาะวัด มื้ออื่นเช้าเอามาหมกใส่ปี ไปตัวอาจารย์ใหญ่บอก ยามมื้อเช้ากันนั่นพยายามบ่แม่นมันหางสี่กองดองแล้วบ่น้อยไปแม่พะ ห่วยว่าเป็นตาสิได้ขึ้นสวรรค์เถอะเนาะว่านี่เนาะ นี่อยู่กับคนเช่นไรมันก็เป็นเช่นนั้นมันสำคัญมากตรงนี้พระพุทธเจ้าจึงจึงถือเป็นอันดับหนึ่งเลย เราก็ต้องทำแต่อย่างนั้น เวลาเขาล่าสัตว์ได้นกเป็ดได้กบมาท่านอาจารย์ใหญ่ก็ไปซื้อให้คนไปซื้อเอากบมาขังเต็นกุลุกกุลุกกุลุก ยามมื้อเช้าขาน้อยต้มส้ม มันต้องทำ ผูกนกเป็ดไว้เต้นอยู่พืชพืชอยู่ไปขาลกขนลาบ นี่เราไม่ได้มีครูบาอาจารย์ไม่มีกัลยาณมิตรที่สอนเรามันก็เป็นอย่างนี้ แต่ก็ยังดี เราได้ศึกษาอ่านตามตำนานจิตใจเราค่อยๆโน้มเอียงมาทางธรรมอาจจะเป็นที่บุญเก่าที่เราสั่งสมไว้หลายภพหลายชาติ พอไปอยู่ไปทำงานต่างถิ่นต่างที่ ไปอยู่ต่างประเทศ เวลาอาตมากลับมาบ้านอาตมาจะไปวัด ไปทำบุญชาวบ้านจะรู้เลยว่า มาเมื่อใด มาเมื่อวานนี้มื้อนี้ก็มาวัด เขาจะรู้ทันทีถึงแม้เราจะเป็นฮิปปี้ผมยาวๆเราก็ยังไม่ได้ทิ้งวัด เราไปเข้าศาสนาคริสต์ไปเรียนคัมภีร์ไบเบิล จนจบแต่กลับมาเราก็ไม่ได้ทิ้งวัด สำนึกอันหนึ่งคือมันฝากฝังมัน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 อยู่ที่แม่ ตรงนี้ต้องฝากพ่อแม่ละ เราจะต้องเป็นครูทั้งอยู่ในครอบครัว เสร็จแล้ววันหนึ่ง เขาให้อาตมาไปซื้อหมู เพื่อจะแต่งงาน มันจะมีหมูชนิดหนึ่งหมูโบราณ เดี๋ยวนี้ก็ยังมีบ้านบัว อำเภอกุดบาก หมูหมูลาด เขาว่ามันจะกินแซ่บ เอามากินดอง อาตมาก็พาไปกับเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์ไปสมัยก่อนทางรถยนต์ยังไม่มีเข้าไปในบ้านบัวบ้านบัวนี่เป็นคนกะเลิง คนกะเลิงมาจากเมืองภูวานากระเด้ง แขวงคำเกิดคำมวลประเทศลาว เฮ็ดให้พ่อกระจาเฮ็ดนาพ่อกระเทินพวกนี้อยู่ตามเชิงเขา เลี้ยงหมูแมวถือศาสนาพุทธปนศาสนาผีเลี้ยงผีไทย เน็บดอกไม้แดงเป่าแคนลุนทุยลุนทุยเยา เราก็พากันไปซื้อไปซื้อหมู อาตมาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปบ้านบัวจะเข้าไปข้างในบ้านโคน้อย ไปไปดูทางโน้นก่อนไม่ได้แล้วมาซื้อทางนี้เขาว่าทางโน้นมันถูกแล้วก็ขี่รถผ่านเข้าไป ไปเห็นเด็ก เด็กคนหนึ่งมันนอนร้องไห้นอนยันดิน นอนยันขี้ดินทรายอยู่เป็นคุ้มร้องไห้ พี่สาวนุ่งสิ้นเฮี้ยนเฮี้ยนยืนเกาะรั้ว ลางๆดูน้องอยู่ ช่วงนั้นประมาณสักสามโมงเช้า เราไปแล้วเรากลับมา ประมาณบ่าย จักสองสามโมงแล้ว พอขี่รถ ตามกันมาอาตมานั้นมีนิสัยอันหนึ่งคือ ไม่ค่อยชอบจะเอาเปรียบนี่มันเป็นนิสัย ถ้าขี่ไปก่อนเพื่อนเพื่อนก็บอกว่ามันฝุ่นเราก็บอกว่ากูสิไปนำหลัง ไปโลด ก็ขี่ตามหลังเพื่อนไป ผ่านเด็ก ที่ที่ร้องไห้อยู่ตรงนั้นนะผ่านไปได้สักเส้นหนึ่งเนี่ยมีความรู้สึกคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะ เมื่อเช้าเรามาเนี่ยเราก็เห็นเด็กเนี่ยมันนอนร้องไห้ ยันดินอยู่ตรงนี้พี่สาวมันก็ยังยืนอยู่อย่างเก่า จนป่านเนี่ย มันก็ยังร้องไห้อยู่อย่างเก่า มันเป็นเพราะอะไร จิตมีความรู้สึกถามตนเองขึ้นมาว่ามันเป็นเพราะอะไร ก็เลยตีรถมอเตอร์ไซค์กลับมา มาจอดแล้วก็ถามว่าลา เป็นหยังคือบ่ออยเอาน่องเน้คือไห้น่องไห้ตั้งแต่เช้าจนป่านนี้ เด็กนั้นเขาก็พูดขึ้นมาเป็นภาษากะเลิงว่า ออยอยู่มันบ่เศร้า เงกะเลิงเด็กก็พูดสั้นๆไวๆสั้นๆออยอยู่มันบ่เศร้า มันบ่ได้กินข้าว อีเมไปหาข้าวบ้านน้องสนในบ่ทันมา แหมได้ยินคำนี้น้ำตาร่วงน้ำตาตกใน เขาไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าแม่ไปหาข้าวบ้านหนองสนในนู่นบ้านโพนงามบ้านหนองสนในต้องเดินไป นึกถึงเราสมัยก่อนแม่ไปหาข้าว อาตมาเกิดมาในตระกูลที่ยากจนนะ จึงไม่ได้รับการศึกษาที่ที่สูงส่งเหมือนท่าน เช้ามากาเหว่าร้องเหมือนเมื่อกี้แม่ต้องปลุกไปตำข้าว ไปแม่บางลาลุกขึ้นไปตำข้าวซอยเอื้อย ได้ยินกาเหว่าร้องตอนเช้านี่ว้ายมึงห้องยังแต่เศร้าแท้น้อง เหมือนกับพวกเราได้ยินเสียงระฆังเนี่ย ให้ยินเสียงกระบอกร้องโอ้ยห้องให้อีเมมาปลุกกูไปตำเข่าอีกแล้วเนาะ แม่ก็ต้องมาปลุก พอมันสายมาหน่อยฟ้าสางแม่ก็บอก ลาไปหาใบตอง ใบตองสาดใบตองกุงใบใหญ่ๆเอามาให้แม่ห่อของฝากเด้อ ไอ้ของฝากนี่เป็นคำพูดที่ไพเราะ ความหมายก็คือของเอาไปแลกข้าว น้ำท่วมนามันตายมันอดมันอยาก ต้องหาปูหาปลาหาอาหารห่อใส่ใบตองกรุงแม่ก็หาบ ไปหาแลกคนที่เขามั่งมี พอได้กิน บางครั้งมันแลกไม่ได้จริงๆก็ต้องกินกลอย ป่านี่ยังมีกลอยเยอะ นี่ ความทุกข์ยากอันนี้ได้ยินเด็กมันบอกว่า ออยอยู่มันบ่เศร้า มันบ่ได้กินข้าว อีเมไปหาข้าวบ้านหนองสะไนบ่ทันมา แหมได้ยินนี่ น้ำตาร่วงน้ำตาตก น้ำตาตกใน เหมือนชีวิตเราอย่างตอนเด็กๆบ้านหนองสะไนมันใกล้ที่ไหนเลยจากบ้านบัว มันต้องเดินผ่านกุดบาก ผ่านบ้านพลงามไปหาบ้านหนองสะไน บ้านหนองสะไนเป็นทุ่งแต่บ้านบ้านบัวนี่มันอยู่ภู เมื่อไหร่แม่จะขึ้นมา ก็เลย เอามือล้วงกระเป๋าหาเงิน ได้เงินมายี่สิบบาทก็เลยเอาให้เด็กว่าลา เอาไปซื้อแนวกินปันน้องกินเด้อ มันได้เงินปั๊บมันวิ่งเลย โดนเติมมันพายทิพเข่ามา ได้ปิ้งปลามาอีกสามตัว น้องที่กำลังนอนยันดินร้องไห้ลุกก้องแก้งขึ้นมาเลยให้กูกินน้ำแน่มันวะ ไม่ต้องออย ให้กูกินน้ำแน่ ก็วิ่งไปกิน เห็นพี่กับน้องเขานั่งกินข้าว แต่เด็กคนนั้นเอาเงินคืนมาให้สิบห้าบาท ซื้อเพียงห้าบาทสมัยก่อน อาตมาก็เลยบอกว่าเอาเอาเอาไว้ซื้อข้าวให้แม่กินเด้อ ลังเถื่อแม่มาบ่ได้เอาไว้ซื้อปันแม่กินเด้อล่ะเด้อ เด็กมันไม่รู้จักขอบคุณแม้แต่คำเดียวดอก มันก็กินแล้วก็เอาเงินยี่สิบบาทนั้นให้มันที่เหลือสิบห้าบาท ขับมอเตอร์ไซค์มาตามทาง มีความสุขใจ สุขใจมากๆที่เราได้ได้ช่วยเหลือเขา นึกถึงเราสมัยทุกข์ยากลำบาก คิดไว้น้ำตาไหล สุขใจจนน้ำตาไหลน้ำตาไหลน้ำตาร่วงแต่เราก็ไม่รู้จักว่ามันมีความสุขใจอย่างนี้มันมันเป็น สิ่งที่ถูกต้องหรือไม่แต่มันเป็นสุข ที่ได้ช่วยเหลือเขา จนมาบวช มาศึกษาเนี่ย มาเห็นคำบาลีคำนี้ว่าสุขาสทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ ผู้มีปัญญา แม้ให้ความสุขแก่คนอื่นแล้ว ตนเองก็ได้ความสุขจากการกระทำนั้น พรหมจริโยคทังสุขันติเขามีความสุขอันยังลงสู่จริยธรรมอันประเสริฐนั้น เข้าใจ โอ้ความสุขชนิดนี้ไม่ใช่ความสุขจากการเอาเปรียบเอารัด แต่เป็นความสุขที่เกิดจากการให้จากการอนุเคราะห์ นึกถึงสภาพอันนั้นจนถึงปัจจุบันนี้ทุกวันนี้มีความสุขอยู่พอประมาณแม้จะไม่มีเงิน ถ้าอาตมาตายปั๊บมรณภาพลงไปเนี่ย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็คงจะถ้ายังไม่ตายก่อน ตายตามหลัง ถ้าจะมีการลงหนังสือพิมพ์บ้างเขาก็จะบอกทรัพย์สิน ถ้าอาตมามีเงินอยู่สักหนึ่งบาทในบัญชี ธนาคารว่าอาจารย์สมภพตายไปมีเงินไม่ต้องกล่าวว่าเป็นแสนเป็นล้านเหมือนอาจารย์อื่นเพียงบาทเดียว อาตมาจะเดินทางไปลงนรก จะไม่มีความสุขใจเลย จะอายพุทธบริษัทอย่างยิ่ง ทุกวันนี้มีคนมาทานกับอาตมาอยู่บางบางคนนะวันนั้นไปแสดงธรรมที่อำเภอพรรณนา ท่านหัวหน้าการ ท่านหัวหน้าการจัดผ้าป่าเพื่อจะสร้าง มูลนิธิการศึกษาแก่ลูกแก่หลาน อาตมาก็ไปแสดงธรรมทำจบท่านแสดงท่านถวายกันเทศหนึ่งพันบาท อาตมาก็ควักเพิ่มจากกันเทศที่อื่นมา มาเพิ่มอีกหนึ่งพัน มอบร่วมเป็นทุนมูลนิธิ พอกลับมาถึงวัด ได้ยินเสียงโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กอยู่ที่วัดนอกพอพอกลับเลยไปทางโน้นว่าเอ๊ะใครมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ไปดูเห็นพี่น้องชาวอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรแอบเอาไม้ใส่รถมาสร้างกุฏิ บอกว่าจะสร้างกุฏิไม่บอกท่านให้มันเสร็จในวันนี้เลยจะหนี พอดีอาตมาไปเห็นอ้าวเขาบอกว่าจะจะจะมาลักขโมยทำ แต่ท่านก็มาเห็นและมียายคนหนึ่งก็กราบ ถวายสตางค์ ซื้อที่ดินกับอาจารย์ ถวายเท่าไหร่รู้ไหม สี่หมื่นบาท เราให้ไปสองพันมันออกลูกมาสี่หมื่น เดียวเดียว แต่นั้นไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเป็นความปลาบปลื้มปีติในการได้อะไร นั้น สิ่งที่เราได้มานั้นเราเราเราเข้าใจว่านี้คือคุณงามความดีแต่จากจิตใจคนอื่นที่หลั่งไหลมาเพื่อประโยชน์ เพื่อพดุงธรรมจรรโลงโลกเพื่อหล่อเลี้ยงธรรมแก่สังคมแต่นั้นไม่ใช่สมบัติของเรา เราไม่ใช่สมบัติชนิดนั้นสมบัติของเราจริงๆคือธรรมสมบัติ ความสุขมันเกิดขึ้นจาก พรหมจรรย์จากจริยธรรมอันประเสริฐอันดีอันงามนี่ทำอย่างไรเราจะหาได้ เพราะนั้น เราจึงต้องมาฝึกจิต ความสุขความทุกข์จริงๆมันอยู่ที่จิต จิตดวงเดียวอันนี้พาไปผูกคอตายพาไปกินยาตายและจิตดวงเดียวอันนี้พาให้เกิดความสุขและความทุกข์แม้จะไม่มีเงินสักบาท ก็สามารถมีความสุขได้ มีคนถามกันเส้งแซ่จนได้ไปถามพระพุทธเจ้า ระหว่างพระเจ้า พิมพิสาร ผู้เป็นมหาอำนาจในชมพูทวีป มั่งคั่งด้วยอำนาจและโภคะเศรษฐีทั้งหมดไปรวมกันอยู่ที่มคธที่กรุงราชคฤห์ เรียกว่าเศรษฐกิจรุ่งเรือง การเมืองรุ่งโรจน์การทหารแข็งแกร่ง ขุมกำลังใหญ่ภูเขาห้าลูกล้อมนครราชคฤห์ จนไม่มีกษัตริย์เมืองใดสามารถที่จะตีได้ แล้วทั้งร่ำรวย โดดเด่นทางการเมืองรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจแสนยานุภาพอันเกรียงไกร พระเจ้าพิมพิสารจะมีสุขขนาดไหน เขาก็บอกว่าระหว่างพระเจ้าพิมพิสาร ผู้มั่งคั่งทุกอย่าง ทั้งอำนาจทั้งโภคะ กับพระพุทธเจ้า ไม่มีอะไรเนี่ย ใครจะมีความสุขกว่ากัน โจทย์จันกันไปกันมา เขาก็เลยรวมกันไปถามพระพุทธเจ้า ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญระหว่างพระองค์กับพระเจ้าพิมพิสารจอมนารากร แห่งราชคฤห์แห่งมคธรัฐ ใครหนอจะมีความสุขยิ่งกว่ากัน พระพุทธเจ้าก็เลยถามคืนว่า ท่านทั้งหลาย พระเจ้าพิมพิสารนั่งอยู่เฉยๆไม่เคลื่อนไหวพระวรกาย เจ็ดวันเจ็ดคืนได้ไหมโอ้ยก็บอก จะอะไรถึงป่านนั้นไม่ได้หรอก หกวันหกคืนได้ไหมไม่ได้ อย่าว่าแต่หกวันหกคืนห้าวันก็ไม่ได้สี่วันก็ไม่ได้สามวันก็ไม่ได้ คืนหนึ่งได้ไหม วันหนึ่งคืนหนึ่งนั่งเฉย ไม่ไม่ เคลื่อนไหวพระวรกายเลยได้ไหมไม่ได้ อย่าว่าแต่วันคืนเลยแม้เพียงชั่วโมงเดียวก็ทำไม่ได้ แล้วพระพุทธเจ้าก็บอกว่าดูก่อนท่านทั้งหลาย เราตถาคต นั่งอยู่ไม่ไหวติงไม่เคลื่อนไหว กายนี้เลยตลอดเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืนหรือจะยิ่งกว่านั้นก็ได้ โดยไม่ต้องบริโภคอาหารโดยไม่ต้องทำอะไรเลย ระหว่างเรากับ พระเจ้าพิมพิสารจอมนารากรแห่งมคธรัฐใครเราจะมีความสุข กว่ากัน คนทั้งหลายก็ถึงบางอ้อว่าโอ้จริงๆแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้า มีความสุขกว่าอย่างเปรียบเทียบกันไม่ได้ เดี๋ยวนี้ชีวิตของเราเคลื่อนไหวไปเนี่ย เพื่ออะไร เพื่อจะหาความสุข เมื่อหาไม่ได้ก็เอาความทุกข์นี่ระบายระเบิดระบาดเข้าไปสู่สังคมสู่คนอื่น หนีเมียไปเข้าคลับเข้าบาร์ ไปกินเหล้ากลางคืนเพลงเบาๆเหล้าบางๆนางงามๆ เพื่ออะไร ถามดูสิว่าเพื่ออะไร เพื่อความสุข เข้าใจว่าเป็นความสุข ทำไมต้องไปหามันเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไม่สุขมันทุกข์ ในที่สุดการที่ตนเองไปแสวงหาความสุขชนิดนั้นต้องไปเบียดเบียนภรรยาเบียดเบียนลูก เบียดเบียนผัวเบียดเบียนสังคม ที่ ฉวยโอกาสเอาเปรียบ เอารัดขโมยเวล่ำเวลาข้าราชการหรือฉ้อราษฎร์บังหลวงอะไรต่างๆเนี่ย เกิดมาจากอะไร จากความทุกข์ของจิตใจ ที่ยัง หิวโหย ยังแสวงหาสิ่งที่จะเป็นความสุขเอามาบำบำรุงบำเรอให้เกิดความสุข ความสุขที่แอบอิงอามิตรความสุขอันเกิดจากกาม คือจากรูปจากเสียงจากกลิ่นจากรส ความสุขชนิดนี้มีคุณภาพต่ำเหมือนกินอ้อย จากปลาย จากโคน ขึ้นไปหายอด เป็นจังไดกินอ้อยตั้งแต่เหงาไปหาปลาย กินไปรู้จืดไปจืดไปรู้บ่แซ่บ แต่ความสุขทางธรรมความสุขอันเกิดจากจิตอันสงบจากสมาธิเหมือนกินอ้อยจากปลายมหาโคน ครั้งแรกยังไม่หวานเท่าไหร่พอกินลงมากินลงมาหวานมาเรื่อย สมาธิมีเพียงเท่านี้ความสุขเท่านี้ถ้าสมาธิลึกเท่าไหร่ละเอียดเท่าไหร่สุขมากยิ่งกว่านั้น เวลาไม่ได้บีบคั้นเลยตั้งแต่ตีสองมหาสว่างน้อยนิดเดียว อากาลิโกอากาลิโก timeless out of time อยู่เหนือเวลาบริโภคเวลาไม่ใช่เวลากินเราแต่ถ้าเรามีความทุกข์ว้ายจะมันนานแล้วนานแจ้งแท้นอ มันกินหัวเรา แต่ถ้าเรามีความสุขเราสงบ ว้ายมาสิแจ้งไว้แท้นอ อาตมาระลึกถึงภาษิต จำไม่ได้ใครเป็นผู้พูดฝรั่ง เขาเขียนมาในหนังสือ The Light The Light of Asia คงจะเป็นเซอร์เอ็ดวินอาร์โนลด์ The Light of Asia แปลว่าแสงประทีปแห่งเอเชีย คือพระพุทธศาสนา แล้วเขาก็ยกย่องพระพุทธศาสนา ถึงความสุข จนอยู่เหนือเวลา ที่เรียกว่าอากาลิโกและแกก็บอกว่า ผู้สบสุขเสียดายวันว่าสั้นนัก ผู้โศกหนักเบื่อปีที่นานแสน ผู้หัวใจไร้ทั้งสุขและทุกข์แทน ชีพโลดแล่น มิรู้การ สั้นหรือยาว That is timeless in Buddhism นั่นคืออากาลิโก ในลัทธิแห่งพุทธศาสนา That who are happy regrets the shortness of the day ก็ว่าอย่างนี้ short shortness สั้นๆ ผู้ที่มีความสุข แปลเป็นภาษาไทยจะได้คำว่าผู้สบสุขเสียดายวันว่าสั้นนัก ผู้โศกหนักเบื่อปีที่นานแสนผู้ทุกข์หนักก็เบื่อปีที่นานแสน ผู้อยู่ในคุกเนี่ยคงจะนานมืดนานค่ำที่สุด พวกเราอยู่ที่นี่ถ้าใจยังไม่ครบเสพความสุขได้ก็นานฮอดวันที่สิบเอ็ดแถนอมื้ออื่นนี่สมันดนแถนอ เห็นไหม ชีวิตของเรากำลังดิ้นรนไปหาสิ่งที่เรียกว่าความสุขคว้าหาสิ่งที่เรียกว่าความสุข สิ่งใดที่จะเป็นสุขได้ต้องเอาเอาเปรียบคนอื่นเบียดเบียนคนอื่นเพราะต้องการตนเองให้พ้นไปจากความทุกข์ที่บีบคั้นต้องการพบความสุข เพราะฉะนั้น ความสุขอันเกิดจากกามารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัส และอารมณ์ทางกามเนี่ย จะต้องเต็มไปด้วยภัยอันตราย เป็นความสุขที่มีคุณภาพต่ำเป็นความสุขที่จะต้องอาศัยคนอื่นสิ่งอื่น มาช่วยเอื้ออำนวยให้ ผัวกับเมียอยู่ด้วยกันทะเลาะกันเพราะอะไร แย่งความสุขกันเจ้าเอาหลายกว่าข่อย เจ้า